คุณมีความคิดเห็นยังไงล่ะ ออกไปแล้วเผาบ้านตัวเองอันนี้คือหนึ่งแล้วนะมาข้ามมาที่พรรคพลังพรรคประชาธิปัตย์บ้างที่ ยกมือโหวตสวนมติพรรค เขามองว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เขาพูดกันอย่างนี้เลยนะว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ไม่ได้ มันไม่มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหัวหน้าพรรคได้ คุณจุรินทร์เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์นะ สง่าราศีการเป็นหัวหน้าพรรคมันไม่มี นะอันนี้คือสสในพรรคนะครับสสในพรรค ขาดความเขาเรียกว่าขาดออร่าขาดบารมีขาดบารมี ประชาธิปัตย์เดิมทีเนี่ยไม่หนึ่งก็สองนะไม่ฝ่ายค้านไม่เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านก็เป็นรัฐบาลนะ เป็นพรรคที่ ลำดับหนึ่งลำดับสองไม่เคยตกอ่ะแต่ตอนนี้นะครับนะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินตามต้อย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 เดินตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นเบ้เขา เดินเป็นเบ้เขามันขาดซึ่งความสง่างามมันขาดซึ่งมนต์ขลังของคำว่าพรรคใหญ่ในสมัยก่อนคือพรรคประชาธิปัตย์ คุณจุรินทร์โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้นี่เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะเละคาสภาแล้วพูดง่ายๆว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยโดนอัดสยับ และ นะกับการที่ลุกขึ้นไปตอบญัตติต่างๆเนี่ยดูแล้วตอบแบบมะนาวไม่มีน้ำตอบแบบน้ำไม่มีเนื้อต้องใช้คำนี้จริงๆนะน้ำไม่มีเนื้อ และพูดกันง่ายๆคือตายคาสภา เรื่องถุงมือยางเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อภิปรายไม่ไว้วางใจจนพรรคของตัวเองในสสบางคนในพรรคประชาธิปัตย์ยกมือไม่สนับสนุนและออกมาเลยแล้วก็บอกว่า ต่อไปจากนี้นะครับการปรับครม.เนี่ยห่างไปจากการ อภิปรายไม่ไว้วางใจประมาณเดือนหนึ่งจะมีการปรับครม.และดูทีท่านะครับวันนี้โควต้าของรัฐมนตรีนะครับของพรรคประชาธิปัตย์จะโดนประวิตรวงษ์สุวรรณตัดโควต้าด้วย ตัดแน่นอนครับเพราะวันนี้คุณตายคาสภา วันนี้โควต้าของพรรคประชาธิปัตย์ ถึงถือว่าเป็นพรรคใหญ่อะเมื่อก่อนนะพรรคใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใหญ่แล้วล่ะ เพราะว่ามีอาการเลือดไหลไม่หยุดเหมือนกันของพรรค ประชาธิปัตย์ นะครับนะมีอาการเลือดไหลไม่หยุดเลือดไหลเป็นรายวันเหมือนกัน นะครับของพรรคพลังพรรคประชาธิปัตย์ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือวันนี้เนี่ยโควต้าของประชาธิปัตย์มี2กระทรวงถูกไหมมี2กระทรวงก็คือถ้าผมจำไม่ผิดกระทรวงอะไรนะเดี๋ยวนะ เกษตรใช่ไหมแล้วก็กระทรวง พาณิชย์ นะครับ จะมีการตัดโควต้ากระทรวงใดกระทรวงหนึ่งจากลุงป้อมแน่นอนจากประวิตรวงษ์สุวรรณแน่นอนเพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจดูกันง่ายๆเถอะต่อให้มีนะครับแรงสนับสนุนการยกมือเพื่อเห็นด้วยกับนะครับ เห็นชอบให้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ต่อเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เนื้อแท้เนื้อในแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สอบตกโดยสิ้นเชิงเลย นะครับสอบตกโดยสิ้นเชิงเลยวันนี้เนี่ยเอาแล้วล่ะนะครับสสฝั่งประชาธิปัตย์หลายๆคนที่อยู่คนละขั้วกับจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกมาตีปีกกันใหญ่ในแสดงในนัยยะที่ไม่เห็นด้วย ตั้งแต่แรกที่มีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นหัวหน้ามันหมดซึ่งสง่าราศีไปเป็นเบ้เดินเป็นบอดี้การ์ดให้กับลุงตู่ซึ่งมองแล้วนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ก่อตั้งมายาวนานเหลือเกินไม่คิดเลยว่าจะเจอจุดต่ำสุดได้นะเหมือนกับทุกวันนี้ วันนี้เนี่ยพูดกันง่ายๆคือลุงตู่เดินนำหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคนะครับก็เปรียบเสมือนบอดี้การ์ดแค่นั้นเอง ที่คอยเดินถือกระเป๋า เดินอารักขาความปลอดภัย นะคอยถือร่มคอยถือมือถือให้เขาเนี่ยนี่คือพรรคประชาธิปัตย์จริงๆพูดผิดจริงๆนะพูดผิดตลอดพลังแหละประชาธิปัตย์ใครจะคิดว่ามาถึงจุดนี้ แล้ววันนี้กระบวนการเลือดไหลไม่หยุดของประชาธิปัตย์ก็ตามมาแต่ยังน้อยกว่าพรรคก้าวไกลนะครับแต่ก็แน่นอนครับวิกฤตศรัทธาต่างๆไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่ท่านสังเกตแล้ววิเคราะห์ตามผมเลยนะครับไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่เกิดนะวิกฤตความศรัทธาจากหัวหน้าพรรคเป็นหลัก เพราะเขาไม่ศรัทธาหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ลูกน้องศรัทธามั่งไหมเอาจริงๆดูจากการโหวต สนับสนุนนะอภิปรายไม่ไว้วางใจ คุณดูนะครับหัวหน้าที่ไม่ได้รับความศรัทธาจากลูกน้องเนี่ยนะครับสภาพไม่ได้ต่างกันเลย เช่นเดียวกันนะวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้อย่างพรรคก้าวไกลหัวหน้าคุณธนาธรก็ออกไปละเหลือแต่คุณทิมพิธานะ มันก็มองว่ายึดโยงนะกลุ่มสสไม่ได้ พรรคประชาธิปัตย์เช่นเดียวกันก็ยึดโยงกลุ่มสสไม่ได้คุมไม่อยู่นะสสบางคนก็มีการตกลงกันนอกรอบในมุ้งนอกมุ้ง จะยงจะย้ายค่ายมั่งอะไรมั่งเยอะแยะมากมายก่ายกองวันนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะย้ายไปไหนอะไรยังไงเราสามารถดูกระบวนการเวียนว่ายตายเกิดของสสได้ไม่ยากครับ ได้ไม่ยากคุณดูที่แหล่งตรงไหนมันเป็นแหล่งน้ำแหล่งตรงไหนดูแล้วมันอุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะอยู่แล้วเปรมปรีอยู่แล้วสุขสบายอยู่แล้วมีอำนาจนะสามารถที่จะตะเบงไปไหนเดินไปไหนเนี่ยก็มีแต่คนต้อนรับ คุณดูนะครับไอ้ตรงนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ไม่มีอุดมการณ์เนี่ยมันจะเป็นศูนย์รวมของพวกนี้และสุดท้ายไอ้พวกนี้พอไปอยู่กับเขาเนี่ยพอไปอยู่ที่ที่มี แหล่งน้ำดีแหล่งแร่ธาตุดีอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารสุดท้ายไปอยู่กับเขาก็เป็นเบี้ยรองบ่อนเป็นฝุ่นใต้ตีนให้เขา เป็นฝุ่นใต้ตีนให้เขาพูดอะไรไม่ได้พูดได้ไงเราก็รับเงินเขามาแล้ว รับเงินเขามาแล้วจะพูดได้ไงล่ะ พูดอะไรก็ไม่ได้อยู่เงียบคุณดูสิครับอ่ะ ผมชี้ให้พวกคุณดู ไอ้พวกที่โปรย้ายค่ายทั้งหลายเนี่ย พอย้ายไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลไอ้โปรย้ายค่ายทั้งหลายที่ย้ายไปอยู่รัฐบาลในแต่ละตัวในแต่ละหัวเนี่ย นะ มันเคยสำเนียกตัวเองบ้างไหม เคยเอาคันช่องส่องหน้าตัวเองเอากระจกส่องหน้าตัวเองบ้างไหมว่า พอพวกคุณไปอยู่พวกคุณไม่มีบทบาทอะไรเลย ไม่มีหน้าที่อะไรเลย นะโดนแช่แข็งโดนดองว่ามีเนี่ยเอาเป็นแค่ฝุ่นใต้ตีนเอาไปเหยียบแล้วก็ให้เขาขึ้นสูงขึ้น จากเดิมมีอำนาจต่อรองมากกว่าเดิมก็แค่นั้นคุณดูนะครับแม้กระทั่งผมพูดไปถึงพรรคเล็กพอย้ายไปอยู่กับรัฐบาลไม่มีบทบาทหาอะไรเลย ไม่มีปากไม่มีเสียงเพราะเขาให้ไปเป็นเบี้ยรองบ่อนเขาให้เป็นฝุ่นใต้ตีนเขาพรรคเล็กๆคุณดูดิพรรคไหนมีบทบาทที่ไหนเขาเอาไปเพื่อปิดปากเท่านั้นน่ะ เอาไปแค่เป็นฝุ่นใครทนไม่ได้ก็ลาออกมาอยู่ฝ่ายค้านไปอะไรก็ว่ากันไปแต่เนี่ยนะ เพราะผลประโยชน์ถ้าให้เยอะหน่อยก็เงียบได้ไม่มีปากไม่มีเสียงในสภานั่งเงียบเหมือนสากกระเบือนั่งเงียบเหมือนกับนะเสาโทรเลขนั่งแล้วไม่มีอื้อไม่หืออะไรกับใครเข้าไปเป็นหัวหลักหัวตอ ให้ฝ่ายค้านให้คุณหนูอนุทินเหยียบหัวไปก็แค่นั้นเอง สุดท้ายนะใครทนไม่ได้ ก็เปลี่ยนข้าง ใครทนได้ก็อยู่อย่างนั้นจนครบเทอม4 ปีสุดท้ายประชาชนก็ถามว่าอ้าวเขี้ยมเป็นสสด้วยเหรอ นะเพราะตั้งแต่ซื้อนะโปรย้ายค่ายไปย้ายค่ายไปเงียบหายไปเลยจากวงจรสภาเงียบหายไปเลยจากนะวัฏจักรนักการเมือง <laughs> มีนักการเมืองคนนี้ด้วยเหรอ เอาจริงไม่จริงเล่า ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโปรย้ายค่ายเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็เห็นได้ชัดอะ ว่าไอ้พวกที่ย้ายไปเนี่ยในแต่ละตัวในแต่ละหัวเนี่ยโดนดองหมดเลยไม่มีบทบาทพูดกับเขาก็ไม่ได้หือหือแม้กระทั่งพูดนะบนหายใจยังผิดเลยไปอยู่กับเขานะหายใจมีเสียงดังยังไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาไปรับเงินเขาไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่อย่างนั้น เพราะอะไร เพราะขายศักดิ์ศรีตัวเองไปแล้ว ขายจุดยืนตัวเองไปแล้วและขายความเชื่อมั่นของ นะ ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของประชาชนไปแล้วเป็นแลกมาเป็นตัวเงินแลกแร่แปรธาตุมาเป็นตัวเงินเรียบร้อยแล้ว มีอะไรมีคำพูดไหนที่จะพูดได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนอกเหนือจากคำพูดพวกนี้ไหมไม่มี ผมไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรเลยผมย้ายไปนะกี่งวดอ่ะกี่งวดคุณจ่ายผมกี่งวดนะ รับรอง ไม่บ่นไม่อื้อไม่หือไม่เออไม่ออะไรทั้งนั้นจะเงียบจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้ว นะ อยู่ฝ่ายค้านเนี่ยผมฟาดคุณบ่อยแต่พอผมย้ายโปรไปอยู่กับคุณน่ะผมรู้แล้วว่าผมต้องทำยังไงผมอยู่เป็นคุณ <laughs> ผมอยู่เป็น วันนี้ผมอยู่เป็นโอ้นะ นะ ฮะวันนี้ผมอยู่เป็น นะจะอยู่ตรงไหนผมพลิกแพลงได้หมดแหละนะเพราะจุดยืนผมไม่มี จุดยืนมันกินไม่ได้ ถูกไหม จุดยืนกินไม่ได้ จุดยืนทำให้ผมรวยไหม ไม่รวยเลยจน จนเหมือนเดิม นะแล้วอยู่อย่างนี้โอ้โหอยู่อีก2 ปีเพราะดูแล้วเนี่ยรัฐบาลอยู่ครบเทอมแล้วดูแล้วเนี่ยเห็นไหม เด็กๆที่มาประท้วงก็ไล่เช็คบินไปมาตรา112ไปโดนคดีกันไปเป็นร้อยคดีดูแล้วไม่น่าจะรอด แล้วส่อว่าไพบูลย์นิติตะวันส่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลอีกโอ้โหชิบหายจะอยู่ให้ถึงจุดนั้นโง่นะโง่เง่าเต่าตุนอยู่ให้ถึงจุดนั้นทำไมกูย้ายออกไปเลย ไม่เห็นจะยากเลย หาตรรกะดีๆเอาเหตุผลดีๆมาว่าเดี๋ยวประชาชนมันก็โง่มันก็เชื่อกู ประชาชนโง่จะตายเดี๋ยวนี้ตามไม่ทัน นะ พูดไปนะสองไพเบี้ยย้ายแม่งเลยดีกว่า นะ big deal ไป big deal ไปดีลกับพรรคใหญ่ๆไป รัฐบาลเนี่ยคิดอะไรมากนะประชาชนโกรธวันสองวันเดี๋ยวมันก็ลืม นะพูดอะไรกันมากมายประชาชนโง่จะตายมันลืมง่ายคนไทยอ่ะ ถูกป่ะ นะ ไปอยู่รัฐบาลละย้ายมาอยู่ฝ่ายค้านเดี๋ยวเนี่ยมันก็รักกูเหมือนเดิม นะ พวกเนี้ยถูกไหม ทำชั่วนะทำชั่วเนี่ย รับเงินมันครั้งเดียวแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปทำดีเอาทำดีแป๊บเดียวประชาชน ลืมหมด นะว่าเคยอยู่พรรคไหนมาเคยย้ายค่ายเคยทำอะไรมาลืมหมด โอ้ดูดิให้โอกาสเขาคนไทยเป็นคนที่นะเป็นคนจำพวกให้โอกาสคนนี่มันคิดอย่างนี้อีกคุณมันคิดอย่างนี้อีก วันนี้อาจจะเป็นกระแสหน่อย 2-3 วันอ่ะทนทนหน่อย ปิดแม่ง Facebook ไป3 วันอย่าไปเปิดมันเพราะโดนด่าเยอะโดนด่าเยอะประชาชนด่าเยอะอย่าไปเปิดมัน Facebook ปิดมัน3 วันให้กระแสเงียบหลังจากนั้นค่อยว่ากันนะ ถูกไหมชีวิตเราเปลี่ยน แค่ย้ายโปรแค่ย้ายค่ายชีวิตก็เปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยน ถูกป่ะพออยู่สักพักเรื่องนิ่งๆเงียบๆไปแจกข้าวไปทำดีกับประชาชนเดี๋ยวก็ลืมประชาชนก็ชมโอ้ย นะฮะมันคิดอย่างนี้จริงๆนะครับอันนี้คือไม่ใช่ ผมนะผมแสดงให้คุณเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณ